สวัสดีครับทุกท่านเนาะวันนี้ก็ พาพี่น้องนะครับมาไหว้พระนะครับนะพระพุทธเขมรัตน์วรมงคลนะครับเนาะหรือพระเจ้าใหญ่องค์แสนนะครับประจำพระประจำวัดโพธิ์นะครับเนาะองค์ใหญ่มากนะครับเนาะสาธุสาธุสาธุครับผม ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ นะครับเนาะ กราบเป็นลูกกราบ เก่งมากค่ะ เนาะ ก็เป็นวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงอำเภอเขมราฐนะครับเนาะ ก็วัดก็ กว้างขวางนะครับเนาะก็มีพระอุโบสถนะครับมีศาลามี สถานที่รอบโดยรอบกว้างขวางนะครับเนาะ ก็ พาเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านเนาะมาเดินเล่นที่วัดโพธิ์นะครับเนาะนมัสการพระเจ้าใหญ่องค์แสนนะครับเนาะ นะครับช่วงนี้ก็ เข้าสู่หน้าหนาวเนาะก็ เขาเรียกอะไรล่ะใบไม้ก็จะร่วงเยอะเนาะ ครับแล้วก็ พระอุโบสถสวยงามมากพี่น้องเอ้ย นะครับสาธุนะครับ พระอุโบสถสวยงามมากนะครับ พุทธสีมาล้อมรอบนะครับ ก็สถานที่โดยรอบก็ถือว่ากว้างขวางนะพี่น้องเนาะ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ตลาดเย็นนะครับเนาะตลาดเย็นนะครับ นี่ก็จะมาถ่ายภาพมุมไกลสักหน่อยนะครับเนาะก็จะถ่ายให้เห็น พระเจ้าใหญ่องค์แสนนะครับเนาะองค์ ด้านมุมไกลนะครับเนาะก็จะองค์ใหญ่มากนะครับ จะอยู่ด้านหน้าทางประตูทางเข้า พระนะครับไอ้ทางเข้าวัดนะครับเนาะขอโทษทีครับพูดผิดเนาะ นะครับ อยู่ด้านในวัดนะครับ นี่ก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นหอระฆังนะครับเนาะกำลังจะสร้างใหม่นะครับ ปรับปรุง บูรณะใหม่นะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะถ้าคำไหนพูดผิดไปอธิบายผิดไปนะครับเนาะ บูรณะวัด หอระฆังใหม่นะครับเนาะ นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะที่มารับชมคลิปของชลคนบ้านดอย channel นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ